สำหรับทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงถูกกดดันโดยราคาเมื่อวานนี้ปรับฐานและอ่อนตัวลงเป็นวันที่สามติดต่อกันในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบส่วนหนึ่งนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการสะสมทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้น Wall Street เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้นทั้งนี้ความเชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยเริ่มคลายความวิตกกังวลลงเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐมีการออกมาส่งสัญญาณแก้ไขสถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อโดยเตรียมลดภาษีในส่วนของการจัดเก็บภาษีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรวมทั้งเตรียมยุติในส่วนของมาตรการการคว่ำบาตรทางการค้าต่อทางฝั่งจีนแนวโน้มประเด็นสงครามการค้าและราคาน้ำมันในประเทศสหรัฐที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง ประกอบกับนักลงทุนคาดการณ์ว่าการ testify หรือการส่งสัญญาณ ต่อนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐต่อสภาคองเกรสในคืนวันอังคารและคืนวันพุธประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณโจโรมพาวเวลจะยังคงส่งสัญญาณเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายการเงินในรูปแบบของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและการลดวงเงิน คิว อี เพื่อทำให้ทิศทางเงินเฟ้ออยู่ในสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงทั้งนี้แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในระดับจำกัดหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาก่อนที่จะทราบในส่วนของความชัดเจนดังกล่าวนอกจากนี้มาตรการทางด้านการคลังโดยคุณเจเน็ตเยเลนซึ่งเป็นมาตรการเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการปรับลดภาษีและก็การออกมาตรการโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นนโยบายเดียวกับทางของประธานาธิบดีโจไบเดนอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังและเป็นอดีตประธานเฟดน่าจะมีการออกมาแถลงการและโน้มน้าวหรือแสดงถึงความเชื่อมั่นต่อมาตรการทางการคลังว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อและมาตรการทางการคลังน่าจะเป็น ปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้นหากสภาคองเกรสมีความโน้มเอียงต่อการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังโดยประธานาธิบดีโจไบเดนโดยคุณเจเน็ตเยเลนเราคาดการณ์ว่าภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐอาจจะลดความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยลง แนวโน้มและปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุน เข้ามาถือครองสินทรัพย์เสี่ยงหรือโยกเม็ดเงินลงทุนไปยังตลาดหุ้นสหรัฐและกลับมาลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันภาวะเศรษฐกิจถดถอยสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อทองคำจึงถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาและมีลักษณะของการอ่อนตัวและย่อตัวลงก่อนที่จะเห็นความชัดเจนต่อการประชุมของสภาคองเกรสในคืนวันพุธและก็วันพฤหัส อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำเมื่อมีลักษณะของการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงแต่เห็นได้จากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงของตัวราคาทองคำเป็นไปอย่างจำกัดส่วนหนึ่งความเชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นไปกระตุ้นให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกมีสัญญาณของการขยับและปรับตัวขึ้นตามทั้งนี้แนวโน้มราคาน้ำมันที่เริ่มไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าภาวะเงินเฟ้ออาจจะยังคงไม่ได้จางหายไปเนื่องจากเงินเฟ้อและราคาน้ำมันดิบมี correlation หรือความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากนี้ประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นหลังจาก ทางทำเนียบเครมลินหรือทางฝั่งรัสเซียมีการออกมาแสดงท่าทีต่อการจับกุมชาวอเมริกันซึ่งเป็นทหารรับจ้าง ได้และศาลของรัสเซียก็มีแนวโน้มที่จะมีการตัดสินประหารชีวิตชาวอเมริกัน ประเด็นดังกล่าวทำให้แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐมีความตึงเครียดหรือมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่อาจจะยังคงทรงตัวในระดับสูงหรือมีโอกาสไต่ระดับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นสัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงกลับเข้ามาพยุงและก็หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้อย่างไรก็ตามในระยะสั้นแม้ว่าราคาทองคำจะถูกกดดันจากการประชุมของสภาคองเกรสแต่ก็ยังคงมีปัจจัยบวกในระยะกลางเกี่ยวกับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่ยังคงมีแนวโน้มขยับและปรับตัวขึ้น สัญญาณและทิศทางดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้น Ylg แนะนำให้จับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากวันนี้ราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นยังไม่สามารถผ่านในส่วนของโซนแนวต้านระดับดังกล่าวได้แนะนำนักลงทุนแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากผลกระทบในการประชุมของสภาคองเกรสที่จะยังคงเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาทองคำในช่วงสั้นแต่เมื่อราคาทองคำปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาให้จับตาดูแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะสามารถทรงตัวหรือว่ายืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ไหม หากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ มีลุ้นที่จะเห็นการ rebound หรือการฟื้นตัวกลับ นักลงทุนที่ขายเอาไว้อาจจะเข้าซื้อคืน หรือถ้า short ในฝั่งตลาด ที เฟก เอาไว้ ก็สามารถปิดสถานะขายเพื่อทำกำไร แต่หากราคาเกิดหลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ Ylg มองว่าราคาทองคำมีโอกาสไหลหรืออ่อนตัวลงต่อ หาโซนแนวรับถัดไปในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับจิตวิทยา หนึ่งเจ็ดแปดหก เป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของระยะกลาง หากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว นักลงทุนระยะกลางระยะยาว สามารถทำการเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมได้ ดังนั้น ในช่วงนี้แม้ว่าราคาทองคำปรับฐานหรือยังมีโอกาสอ่อนตัวลงได้จากปัจจัยพื้นฐาน แต่เราก็มองว่าการอ่อนตัวหรือการทิ้งตัวลงมาของราคาทองคำมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่ง การทิ้งตัวหรือการอ่อนตัวลงต่อแรงๆอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในราคาทองคำในช่วงสั้นมากนัก จังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บหรือเข้าสะสมทองคำเพิ่มเติม ในส่วนของโปรโมชั่นของ Ylg Future นะครับ ตอนนี้นักลงทุนสามารถรับสิทธิ์ลดค่าคอมมิชชั่นลง สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่การเทรดสัญญาแรกนะครับ ถ้าสนใจเปิดพอร์ตการลงทุนกับ Ylg Future ก็สามารถทำการติดต่อเข้ามาได้ นอกจากนี้ Ylg Future ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุด อยากพอร์ตโตก็ Go Inter กับ Ylg นะครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ